เหตุผลที่ต้องซื้อและใช้บริการรถ Mitsubishi ที่ Able Group
เหตุผลข้อแรกเราเป็นโชว์รูมที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ และปีที่แล้วยังได้รับรางวัล Excellent Award ทั้งฝ่ายขายฝ่ายบริการและซ่อมสีตัวถังค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 ค่ะ เรามีโชว์รูมขนาดใหญ่มากถึง 6 สาขาครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล เหตุผลข้อที่ 3 เรามีบริการครบวงจรทั้งศูนย์บริการและซ่อมสีตัวถังที่ยินดีให้บริการกับลูกค้าทั้ง 7 วันค่ะ และยังมีบริการเสริมนะคะ บริการรถสไลด์ที่จะคอยให้บริการและอำนวยความสะดวกลูกค้าทุกท่าน
คิดถึง Mitsubishi ต้อง Mitsu Able ค่ะ